สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามสวยบาดเลยพี่น้อง อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว เวทีตั้งไว้แล้ว ศาลากลางบ้าน มื้อนี้บุญกุ้มข้าวใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงมีไลฟ์สดทางเพจหลอยมิวสิควาไรตี้นะพี่น้องเด้อนะครับ เพจจารย์หลอยเพจใหม่นั่นละนะครับ อย่าลืมเข้ามาเบิ่ง ให้กำลังแรงใจ กดแชร์ กดไลค์ให้นะครับ ไลฟ์สดฟรี หรือใผอยากร่วม เข้ามาร่วมเฮ็ดบุญนำกันก็ได้พี่น้อง มื้อนี้บุญกุ้มข้าวใหญ่ บุญเดือน 3 นะครับพี่น้องครับ ตั้งเวทีเรียบร้อย ตอนนี้น้องๆกำลังไปเอาลำโพงอีกชุดอยู่ อันนี้สิเป็นชุดมอนิเตอร์ของจารย์หลอยใส่ตัวนี้ แล้วก็น้องๆก็สิไปเอาชุดมาตั้งทางข้างนะครับ ตอนนี้ตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อแลงจวดจาดกัน หมอลำซิ่งคู่หนึ่ง หมอแคน โอ้ หมอลำซิ่งอิเล็กโทนนะครับ แดนเซอร์นะครับ มื้อแลง อวยมาทางนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นกำลังซอยกันพี่น้องครับ กำลังกองข้าวกองหยังกัน บุญกุ้มข้าวใหญ่ บุญเดือน 3 นะครับ นี่ผู้เฒ่ากำลังซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือนะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ บุญเดือน 3 ผู้ลางคนก็เอิ้นบุญข้าวจี่ ผู้ลางคนก็เอิ้นบุญกุ้มข้าวนะครับ นี่กำลังเทข้าวใส่กองใส่หยังนะครับพี่น้องนี่ เพิ่นก็กำลังเอาข้าวมาโฮมกันนะครับ ทางด้านนี้เพิ่นก็มีหม่องแผ่ปัจจัยนะครับ นี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดบุญนำก็เรียนเชิญเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทักทายเข้ามาหาอาจารย์หลอยนะครับ นะ ทักทายเข้ามาหาอาจารย์หลอยนะครับ สำหรับท่านที่อยากเฮ็ดบุญนำกันนะครับ ก็มานะครับ นี่คือเพิ่นก็เขียนลายนามลงให้พร้อมนะครับ แล้วก็มีรับปัจจัยนะครับ นี่เนาะ แล้วล่ะบ่แม่บัดนี้ ยังอยู่บ่ โอ้ ปัจจัยแล้วล่ะบ่ ปัจจัย โอ้ ปัจจัยแล้วล่ะ เออ โอ้ย ผู้เฒ่าพากันเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ ทางนี้เนาะ
นี่เฮาทันได้อันนี้ดินี่
คำหมาก คำพูเนาะ
อันนี้ไม่ใช่น้อย
คำหมากกอกยาเนาะแม่ใหญ่เนาะ ห่อเมี่ยง
ห่อเมี่ยง ห่อหมาก
โอ้ จ้า จ้าแม่
แนวเขาจะกออันนี้
ห่อเมี่ยง ห่อหมาก ห่อโจก โอ้ย ทางนี้เป็นงานของผู้หญิงเนาะ ทางนี้เนาะ โอ้ แบบนี้บ่แม่ โอ้ ห่อหยังก็ห่อโจก ห่อหมาก ห่อใบบักยม ใบบักมี่นี่เนาะ โอ้
สูตรบุญเบิกบ้าน
นี่ล่ะพี่น้องครับ ซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือนะครับ สูตรบุญกองข้าวใหญ่ สูตรเบิดบ้าน ได้บุญเบิดบ้านนะครับ
กุ้มข้าวใหญ่
กุ้มข้าวใหญ่เนาะแม่ใหญ่เนาะ ครับ กุ้มข้าวใหญ่ กุ้มข้าวใหญ่ หมากพลู แก่นคูน ยาสูบนะครับ อันนี้คือสิเป็นของเอาใส่ครับ อันนี้แหละครับพี่น้อง ใส่กับหมากพลูนี่แหละ ตำเมี่ยงพร้อมเด้พี่น้องเอ้ย นี่มีตำเมี่ยง ห่อเมี่ยงพร้อมนะครับ โบราณมีห่อเมี่ยงนำ ทางพุ้นก็สิเป็นพ่อใหญ่มกทายกเพิ่นนะครับ ทางพุ้นก็สิมี ก็สิได้นิมนต์พระ นิมนต์พระ พระสงฆ์มา นะครับนิมนต์พระสงฆ์มาทั้งพี่นะครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเอาเป็นมองไว้ยังก็บ่ใหญ่ตัวนี้ ไว้อัน ขันดอกไม้ดอกตูกอิหยังนี่เนาะสิเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่เนาะโอ้ ครับซุ่มหมากผู้ซุ่มเมียงซุ่มหยังสิเนาะครับเนาะ นี่เห็นบ่ครับเพิ่นเฮ็ดไว้จังซี่นะครับ เพราะว่าบ่ทันแล้วอยู่เด้เพิ่นยังสานอีกอยู่ทั้งพุ่น พุ่นนะครับยังสานอยู่พุ่นครับ ผู้เฒ่าจักตอกสานอยู่ทั้งพุ่นก็มียังบ่ทันแล้ว นะครับ ตั้งเวทีก็ตาก ได้ที่เลยตากใบตองเลยทั้งเวทีจันลอยนะครับพี่น้องเอา นี่นะครับ ซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือร่วมแรงร่วมใจนี่คือวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พาเฮ็ด นะครับตุ่มโฮมกันนะครับพี่น้อง นี่กองเขาใหญ่ บานในเพิ่นก็สิเทใส่หันนะครับ เฮ็ดกองใหญ่ๆนะครับ บุญเดือนสามก็มีเกือบทุกบ้านอยู่ครับทั้งเขตนี่นะครับมีเกือบทุกบ้านแต่ว่า เอาบ่พร้อมกันปานใดนะครับพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นโต๊ะทางด้านปัจจัยพี่น้องร่วมทำบุญกันนะครับ นะก็สิมี ผู้เฒ่าผู้โถพาเฮ็ดพาทำ ลูกหลานรุ่นใหม่ก็เบิ่งไว้ เพื่อสิเอาไว้สืบทอดประเพณีนี้ต่อไป ในภายภาคหน้านะครับ นี่ นะครับอันนี้ก็เป็นศาลาอเนกประสงค์ศาลากลางบ้าน นะครับเป็นศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านอ้าวพ่อใหญ่แก้ว พ่อใหญ่แก้วก็มาแล้วเมื่อวานไปตึกแหน้ำกันกับพ่อใหญ่แก้วอยู่เมื่อวานนี่ พ่อใหญ่แก้วกินขี้ปลาพี่น้องคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปเมื่อวานพ่อใหญ่แก้วกินขี้ปลาสุดยอดเลยขมติ๋วเลยล่ะว่ะ นี่แหละครับพ่อใหญ่แก้วกินขี้ปลาผู้นี้แหละครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ยลมแห้งสะบัดเนี่ย ปาดมาลมแห้งเถอะ นี่ล่ะมันจังบ่ฮ้อนเนาะแม่เนาะ
สิ้นสัน
ลมแห้งๆเนี่ยมันจังบ่ฮ้อนว่าซั่นแม่ยายไล่แล้วว่า อากาศมันจังดี คันมันฮ้อนมันบ่เป็นตาอยู่ อันนี้สิ ฝ่ายอิหยังตัวนี้
ไฟเฮ็ดไฟมงคล
อ๋อฝ่ายมงคล
มงคลมงคลมงคลนั่นแหละ
มันเป็นมงคลน่ะล่ะภาษากลางนะมงคล
ค่ะภาษาบ้านเฮาเอิ้นไฟมงคล
ฝ่ายมงคลนี่คือภาษาผู้เฒ่า
จ้า
คุณนี่มันสิสระอุ
จ้า
คันคนนี่สิลอลิง
ค่ะ เฮ็ดแล้วเพิ่นสูตรแล้วบาดนี้ก็เอาไปไอ้ของใส่น้ำเฮือนน้ำซาน
อ๋อ
เออไอ้เฮ็ด
มัดหลารถหนาเรือมันซั่นเนาะ
แม่นได้เบิด เอาไปเป็นมงคลเบิดบาด
นั่นแหละครับเห็นบ่ล่ะบัดสุดท้ายก็ว่าใส่มงคลคือเก่า บัดสุดท้ายก็ใส่มงคลคือเก่า
ข่อยพึ่งซื่อ
บาดใส่บาดว่าใส่ฝ่ายมุ่งคุณว่าแต่บาดไปผูกแล้วว่าให้มันเป็นมงคลบาดว่า
เพิ่นสูตรแล้วก็เป็นมงคล
เอา
เพื่อกระจัดสิ่งชั่วร้าย
จ้านี่แหละครับเป็นความเชื่อส่วนหมู่บ้านส่วนบุคคลแล้วก็ความเชื่อทั่วไป นะครับบ่ว่าบ้านใดเขาเจ้าก็เฮ็ดเบิดสู่บ้านเขตนี้ นะครับ ปีละเทื่อเนาะยายเนาะ เฮ็ดข้องเฮ็ดข้องเฮ็ดข้องประเพณี
เป็นกำลังใจพ่อ
นะครับ บนเดือนสามเฮ็ดของประเพณี นะครับเฮ็ดต่อกันมารุ่นสู่รุ่นนะครับพี่น้องครับเอา ว่ากันไป นะครับ แน่ คือมีแต่หม้อน้ำร้อนกาแฟบ่มีบ่นี่ เอากาแฟมาจากหอนะ เออ กาแฟมากาแฟมา อ้าวกาแฟมาแล้วจัดไปจัดไป30ซองคันบ่พอจะเอาไหม เออจัดไป กาแฟมาแล้วเด้อแม่ใหญ่เด้อจัดการเด้อกาแฟมาแล้วเด้อ เอาโจปกติเอา แก้วปกติเด้อ เอา พระฤาษีไก่เทเข่าละทางนี่ เออ เอาแล้ว อันกาแฟนี่ละซื้อมานี่ละซื้อมาให้สู้กันกินนี่ละ เออได้ลูกพี่ได้ไม่มีปัญหาครับผม <laughs> เทไก่เทเฮ้าบาดเนี่ยโอ้ย เริ่มเทแล้วพี่น้องนะครับพี่น้องก็กำลังลังไหลมาเพิ่นสิเอา เข่ามาเพาะมาโม่น้ำกันเอามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำกันนี่ก็คือบุญกลุ่มเขาใหญ่ นะครับนี่กำลังไล่มาไล่มานะครับพี่น้อง แต่เบิ่งว่าสิกองใหญ่ปานไหนนะครับกลุ่มเขาใหญ่ปีนี้ สิได้จักหมื่นจักแสนเพิ่นว่าแสนเขาได้บ่แม่นแสนเงินเด้หมื่นกับหมื่นเขา นี่ล่ะก็เจ้าเอิ้นหมื่นเขาเปลือกแสนเขาเปลือก นะครับ
ดีใจแต่ว่าเนี่ยโม่เขาเป็นแสน
เออแสนก็เปลือก โอ้ดอกจานคืองามแต่บาดนี่ ประดับประดาแล้วครับทั้งนี้ อันนี้เป็นดอกจานนะครับ เอาดอกจานสดๆเลยพี่น้องนี่บ่แม่นของปลอมเลยนี่ของสดๆเลยเด้อครับพี่น้องนี่ มาจากต้นจานเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ นะครับมีดอกจานดอกพุดดอกหยังนี่ละเพิ่นเอามาใส่ นะครับดอกไม้ประจำท้องถิ่น นะครับมาตกมาแต่ง นะครับเป็นบุญเป็นศีลเป็นบุญเป็นทาน นะครับนี่ดอกจานบ้านเฮานี่ละพี่น้อง ประดับประดาไปนะครับ ตุ่มโฮมกันอยู่กลางบ้านศาลากลางบ้าน นะครับมื้อแลงก็สิมีหมอลำซิ่งน้อยๆนะครับอิเล็กโทน สู่พี่น้อง งั้นของเขางั้นของบุญน้ำกัน นะครับบุญกุ้มเขาใหญ่เด้ บัดนี้ก็ สิไลฟ์สดทางเพจให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับผู้ใดอยากเบิ่ง วัฒนธรรม เกี่ยวกับการอันนี้จังซี่นะครับพี่น้องก็เดี๋ยวสิไลฟ์สดให้เบิ่งเอามื้อแลงนะครับ เนาะ เรียบร้อยครับบาดนี้ โอ้ เทเบิดแล้วบ่ พระฤาษีไก่ เทเบิดแล้วเนาะ เก่งเก่งเก่ง สุดยอดเลย <laughs> โอ้ ข้าบอยมาแล้วตัวไหน ข้าบอยตายสูงข่อยไหนมาแล้วตัวไหน โอ้น เพิ่นเห็นเวทีเพิ่นเลยย่างมาแล้ว ข้าบอยตายสูง ทีมงานเวทีอันเครื่องเสียงข่อยไปไสเนาะ คือนานมาแท้เนาะ ไสล่ะผู้ใดว่าจ่มอยากกินกาแฟน่ะ กินเด้อ มาละเด้อ เอา ยาวๆ บาดนี่ เอา โอเค พี่น้องครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิไลฟ์สดสู่พี่น้องเบิ่งทางเพจ ฝากกดติดตามเพจ ฝากกดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงเด้อนะครับ อ่ะ ขอบคุณครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ตุ้มโฮม ตุ้มโฮม มาเด้อ เฮ็ดบุญนำกันเด้อ